อ่ะจากฝนตกแล้วนะครับก่อนจะไปเลยข้าวไปติดตามบรรยากาศเมื่อแรแต่ว่าอีกหนึ่งที่จังหวัดระนองนะครับมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองแน่นอนครับนะผู้ใหญ่เบ้งเนี่ยคุณไม่นะก็ลมนายกอิฐนะครับนายกอบจคุณก้อนนะเป็นวาทีนายกอบจคุณไม่นั่นเองนะครับโดยแรแต่ว่าเนี่ยพ้นการนับคะแนนการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับหลังจากนายธนากรบริสุทธิ์ยานีหรือว่านายกอิฐนะครับลาออกจากตำแหน่งก่อนครบวาระและก็มีผู้สมัครสามคนคือนายกอิฐลงแล้วนะครับก็คือเบอร์หนึ่งนายธนากร
อืม
บริสุทธิ์ยานีนะครับอดีตนายกอบจระนองพรรคเจ้าทีมรวมพลังระนองนะเริ่มนี้แกลงในนามของพรรคพลังประชารัฐนะครับจะจำกันได้เบอร์สองนี่ผู้ใหญ่เบ้งนะครับนายศรีรัตน์สัตย์ประคุณนะครับจากทีมระนองก้าวหน้าอันนี้ก็เป็น ในทีมของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ค่ะ
และหมายเลขสามนางสาวขุนันยาส่องสมุทรนะครับผู้สมัครอิสระครับแน่นอนนะครับผลการเลือกตั้งยังไม่เป็นทางการในเกเราออกมาแล้วนะครับนะคะแนนขึ้นอยู่แล้วนะผู้ใหญ่แบงค์เนี่ยสามหมื่นสี่พันหกร้อยนะครับนายกอิฐเนี่ยสองหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบ หกร้อยห้าสิบสี่คะแนนนะครับแล้วก็คุณขุ นันยาเนี่ยคุณคุณนันยาเนี่ยสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คะแนนนะ
อืม
ก็ว่าทีนายกอบจคุณไม่นี่เป็นผู้ใหญ่แบงค์เนี่ย
ค่ะ
ผู้ใหญ่นุ่มไฟแรงแต่ว่าอายุเพียงสามสิบกว่าปีเองกับน้องยอม
อืม
อันนี้ก็เคยเป็น เลขาของนายกเอนะครับนายกอบจคุณก้อนเคยเป็น
อืม
ตอนนี้นายกเอไปเป็นสสพรรคภูมิใจไทยกรนองนะครับซึ่งมีคนเดียวนะเอาก็ก็แสดงความยินดีในเบื้องต้นด้วยนะครับ
ค่ะ